สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มเอาผักกาดมาแจกชาวบ้านก่อนเล่าความจริงให้ฟังน่าสงสารมากเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายบุรินทร์อายุ สามสิบห้า ปีชาวห้วยทรายเหลืองหมู่ที่สามตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้นำผักกาดของชาวสวนบ้านกลางตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มประมาณหนึ่งลำรถกระบะรั้วมีน้ำหนักประมาณ สองพัน กว่ากิโลกรัมเดินทางพร้อมผัวเมียเจ้าของสวนผักจากบนดอยนำมาขายตอนใกล้รุ่งที่ตลาดเมืองใหม่ในตัวเมืองเชียงใหม่มีพ่อค้าแม่ค้าคนกลางมาขอซื้อเหมาทั้งลำรถในราคาห้าร้อยบาทบ้างหกร้อยบาทและแปดร้อยบาทบ้างตกราคาแค่กิโลกรัมละยี่สิบห้าสตางค์เท่านั้นซึ่งทางตนคิดว่าราคาถูกไม่คุ้มทุนค่าน้ำมันรถก็ปาเข้าไป เจ็ดพันแปดร้อย บาทแล้วยังไม่คิดค่าแรงทั้งตัดผักค่าขนขึ้นรถอีกให้แค่ราคานี้จึงไม่ขายแจกให้ชาวบ้านที่ประสบปัญหาที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจและโควิด สิบเก้า จะดีกว่าจึงสอบถามไปยังเพื่อนๆถึงจุดที่จะนำผักกาดขาวไปแจกได้รับแจ้งว่าที่หมู่บ้านบริเวณวัดนางเหลียวตำบลหนองจอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ดังนั้นได้นำไปแจกให้ชาวบ้านจนหมดลำรถและตนก็ออกเงินค่าผักให้ชาวสวนไปจำนวนหนึ่งนายบุรินทร์ให้รายละเอียดว่าตนเป็นผู้ดูแลหอพักนักเรียนจากบนพื้นที่สูงตั้งอยู่ที่บ้านที่มาเรียนโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคมก่อนหน้านั้นได้มีนักเรียนที่พ่อแม่มีอาชีพปลูกผักกาดขาวมาปรึกษาว่ามีที่ขายผักกาดขาวไหมทางตนบอกว่ามีจะช่วยนำรถกระบะรั้วไปบรรทุกมาขายให้ในตัวเมืองเชียงใหม่จากนั้นได้นำรถบรรทุกกระบะรั้วไปบรรทุกเต็มคันรถเดินทางมาที่ตลาดเมืองใหม่พร้อมผัวเมียเจ้าของสวนเมื่อทราบว่าผักกาดขาวทั้งลำรถมีราคาแค่ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทถึงกับพูดไม่ออกตนจึงตัดสินใจซื้อผักทั้งหมดและนำไปแจกให้ชาวบ้านส่วนผักกาดขาวของชาวสวนพ่อแม่นักเรียนที่นำมาขายครั้งนี้เป็นผักที่ออกจากสวนลำแรกและยังมีอีกมากทั้งในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มอำเภอแม่วางและอำเภอสะเมิงขณะนี้ชาวสวนพากันเครียดหนักขาดทุนกันย่อยยับต้นทุนสูงทั้งค่าปุ๋ยยาน้ำมันค่าแรงงานอุปกรณ์การเกษตรแพงไปหมดตอนนี้ชาวสวนต่างหมดหวังสิ้นหวังทั้งๆที่ลงทุนทุ่มเทเฝ้าดูแลคอยวันเก็บเกี่ยวแต่พอถึงวันนี้ไหนจะกู้เงินธกสกองทุนเงินล้านสหกรณ์และหนี้สินอื่นๆลูกเรียนอีกแถมโควิด สิบเก้า อีกถ้ากิโลกรัมละแค่ยี่สิบห้าสตางค์พวกเขาจะอยู่กันยังไงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ